มาให้บ่อยขึ้นแล้วกันเพราะพี่ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าฟิสิกส์เนี่ยยังมีน้องๆส่วนใหญ่ที่ยังมีปัญหาอยู่แน่นะครับคือยังแก้ปัญหา ไม่ได้นะครับนะอีกเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ พี่ให้ความสำคัญนะ จริงๆสังเกตมาหลายปีติดกันแล้วนะครับพี่มองว่าฟิสิกส์เนี่ยคนที่ได้คะแนนอยู่ในช่วงบนๆเนี่ยนะ80 ถึง 100เนี่ย ยังน้อยนะครับพี่มองว่ายังน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ทุกมาช่วย น้องๆที่ไม่ได้วิชานี้แล้วกันนะครับช่วยเติมคะแนนกันนะครับ นะครับส่วนคณิตศาสตร์เนี่ยพี่ก็มองว่า2อันนี้ก็แพ็คคู่นะ คณิต1 A level เนี่ยก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่มองว่า2อันเนี้ยนะครับยังมีคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีปัญหาอยู่อย่างแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้น2อันเนี้ยนะครับ คือคะแนนที่พี่ทุกมองว่าจัดอยู่ในกลุ่มที่แบบว่า สามารถจะจับวางได้นะครับก็คือช่วง 80 ถึง 100 นะครับแล้วพี่ก็เชียร์ให้ทุกคนไปอยู่ตรงนั้นนะครับ มันจะได้จบนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆว่าไปส่วนเคมีเนี่ย พี่ก็มองว่ามันก็ไม่ได้แบบ ถึงมันจะมีปีก่อนหน้าที่คะแนนมันเหมือนกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าปีล่าสุดเนี่ย ก็450คนนะที่อยู่ในช่วง 80 ถึง 100 นะครับก็ พี่มองว่าปัญหาก็คือเรื่องของกลุ่มคำนวณ นะครับนะคือพี่มองว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในโซนคำนวณทั้งหมดนะครับบวกลบคูณหารอะไรพวกนี้ ที่น้องต้องใช้เรื่องพวกนี้นะครับ จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบวกลบมานะครับไม่ได้หมายความว่าบวกลบไม่ได้นะแต่หมายความว่า มันช้าเกินกว่าเวลาที่มีนะครับซึ่งอาจจะแบบจริงๆอาจจะต้องข้อละ3นาทีใช่ไหม แต่จริงๆน้องอาจจะทำได้สักข้อละ5นาทีเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วเอาจริงมันก็ไม่ทันที่จะขึ้นไปถึงตรงนั้นนะครับมัน ตรงนี้แหละที่พี่ทุกจะมาแบบ นะครับนำเสนอวิธีนะครับที่ทำให้ขั้นตอนของน้องเนี่ยมันยุ่งยากน้อยลง เรื่อยๆนะครับจนไปถึงจุดนั้นได้นะครับแบบง่ายๆนะครับเนี่ยพี่จะเล่าให้ฟังหนึ่งในนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของความคิดซับซ้อนนะพี่จะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวพี่จะยกอย่างโจทย์ให้ดูด้วยนะครับ ความคิดนะครับที่นะครับซับซ้อน ตรงนี้นะครับสิ่งที่พี่จะบอกนะครับทุกวิชาใช้เหมือนกันพี่จะบอกว่าน้องจะต้องเอาความซับซ้อนพวกนั้นนะ เอาออกเพราะว่าเวลาไปอยู่ตรงนั้นจริงอ่ะสิ่งที่น้องจะต้องทำคือมันจะต้องจบเร็วไอ้การจบเร็วเนี่ยน้องจะต้องไม่มีเรื่องของความซับซ้อน ในหัวเราเกิดขึ้นเลยพี่ยกอย่างให้ฟังนะหนึ่งในนั้นนะเรื่องเซตนะพี่จำโจทย์คร่าวๆได้เนาะ ถ้าใครมีโจทย์อยู่แล้วน้องก็เปิดตามนะครับพี่ขอย่อโจทย์นะครับนะ คร่าวๆนะมันมีอยู่ข้อ น้องดูภาพช้าของพี่ดีนะ ข้อนี้โจทย์เขาถามเรื่องของจำนวนสมาชิก นะครับของ power set ซ้อนกัน2ชั้นใช่ไหม เนี่ยนะ นะพี่ขึ้นสีรุ้งเลยนะ <laughs> เอาสีสวยๆเลยนะ ในภาวะปกติเนี่ยพี่ว่าอันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยแล้วมันคือขนมสำหรับน้องๆส่วนใหญ่เลยด้วยนะครับ แต่ขนมชิ้นนี้นะครับเมื่อไปอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยมันเคี้ยวยากเหลือเกิน มันเคี้ยวยากเหลือเกิน หรือบางคนเนี่ย ไปเย้เอาตอนหมดไปแล้ว5นาที พี่ว่ามีนะเอาจริงๆนะพี่มั่นใจในทุกข้อที่เกิดขึ้นเนี่ยทำได้ไหมทำได้ แต่ใช้เวลาเท่าไหร่5นาทีพี่6นาทีเองค่ะ <laughs> เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วพี่ถึงบอกไงว่านะครับ มีแน่นอนนะน้องที่ดูพี่ตุ๊กอยู่นะหรือแอบดู <laughs> ทำไมต้องแอบ คนที่แอบดูพี่ตุ๊กอยู่นะครับน้องฟังดีๆและน้องจดบันทึกไว้ดีๆว่า เดี๋ยวพี่จะไปช้าๆนะครับ ให้น้องเห็นภาพช้านะครับ เลยว่านะครับในกระบวนการของน้องเนี่ยมีจุดไหนที่น้องจะต้องหลีกเลี่ยงตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวน้องก็เจอแบบนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะน้องรู้ดีนะ อันที่จริงแล้วน้องรู้อยู่แล้วว่าสูตรของ power set เนี่ยนะครับทุกคนท่องสูตรได้แล้วพี่มั่นใจด้วยนะเพราะว่า เรื่องพวกนี้เรื่องการเก็บสูตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแล้วก็พี่ว่าทุกคนได้นะครับ น้องรู้อยู่ว่าในเมื่อโจทย์ถามเรื่องจำนวนสมาชิก ว่ามีกี่ตัวเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับน้องรู้อยู่แล้วว่า power set A เนี่ยนะครับมันคืออันเนี้ยสมาชิกมันมี2ตัว งั้นตรงเนี้ย สมาชิกของมันเนี่ยนะครับจำนวนตัวของมันเนี่ยนะครับจะต้องมี2ยกกำลัง จำนวนสมาชิกก็คือ2ยกกำลัง2ตัวนั่นเอง ถูกต้องไหม ทีนี้นะครับพี่ตุ๊กตีเป็นตัวเลขเลยแล้วกันนะครับมันก็คือ4ตัวนั่นเอง มี4ตัว นะครับทีนี้นะครับน้องสังเกตดีพอน้องใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะ มา power set อีกทีหนึ่งนะครับจำนวนสมาชิกตรงนี้พี่ก็มาเขียนนะครับ นะครับเอาตัวเดิมมาอีกเนี่ยก็แปลว่าน้องจะต้องเป็น2ยกกำลังสมาชิกของตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้นะครับมีสมาชิกเป็น4ตัวใช่ไหม power set ของน้องเนี่ยมีสมาชิก4ตัวน้องก็ต้องเป็น2กำลัง4ถูกต้องไหม ซึ่งนะครับมันก็คือ16ตัวนั่นเอง นะครับทีนี้นะครับ พี่ตุ๊กจะบอกว่านะครับน้องจะต้องบังคับจบตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยตรงนี้เลยนะครับน้องไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนเพราะว่าความซับซ้อนเนี่ยนำมาซึ่งเวลาที่ใช้ จุดสังเกตของพี่คือตรงนี้นะครับตรงนี้ทุกคนคิดมาถึงบรรทัดนี้ไม่มีปัญหาหรอกจากตรงนี้เลยเนี่ยนะครับแต่เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าถ้าน้องจะเอามายูเนียนกันเนี่ยนะครับ มันแปลว่าจำนวนสมาชิก จะต้องเอามาเทรวมกันในกรณีที่มันไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยนะครับมันจะมี20ตัวนะครับ ถ้าไม่ซ้ำกันเลยนะครับเดี๋ยวในช้อยเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเท่าไหร่นะ น้องดูดีนะครับ น้องเห็นว่านะครับถ้าพี่เอามาเทลงกันน้องดูดีนะพี่จะตัดตรงนี้เลยนะครับจุดสำคัญของน้องคือตรงนี้นะครับ พี่บอกแล้วว่ามันต้องไม่มีความซับซ้อนเกิดขึ้นเพราะปัญหาของน้องส่วนใหญ่อะ พี่พูดถึงน้องส่วนใหญ่นะ คือความซับซ้อนน้องต้องตัดตรงนี้ออกเนี่ยคำนี้น้องต้องไม่มี คือน้องจะต้องหักจบนะในทันทีทันใดให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแนะวิธีไว้นะ แน่นอนนะครับน้องจะเห็นว่านะครับตัวหนึ่งมี16ตัวหนึ่งเป็น4หลายคนไปไล่แจง แต่พี่จะหักตรงนี้เลยน้องก็ดูดีนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเอามาเทรวมกัน มันจะมี20ตัว20ตัวไปไม่ได้ครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยพอขึ้นชื่อว่า power set เนี่ย นะครับขึ้นชื่อว่า power set ของอะไรก็ตามเนี่ยนะครับนะพี่เขียนตรงนี้นะ มันจะต้องมีในนั้นนะมันจะต้องมีเซตว่าง ให้น้องดูตัวนอกสุดนะไอ้ power set เนี่ยนะครับ นะครับมันจะต้องมีซ้ำกัน1ตัวแน่นอนคือเซตว่างเนี่ยเพราะเซตว่างเนี่ยมันอยู่ใน power set ของทุกเซตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่านะครับ อย่างน้อยมี1อย่างน้อยเนี่ยมี1แน่นอนเพราะฉะนั้น เอามาเทรวมกัน16บวก4เป็น20เนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ20เนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะอย่างน้อยมันมีซ้ำกัน1ตัวแน่ๆนะครับตัวนี้ถูกแน่ๆถูกแน่ๆแต่จะถูกทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้แต่พี่ติ๊กไว้ก่อน มาเห็นไหม ทำนองเดียวกันนะครับ10นี่ก็เป็นไปไม่ได้น้องเห็นไหมนะครับพี่กาทิ้ง ไปแล้ว2ก็ยังไม่ได้มีความคิดอะไรซับซ้อนเลยนะ นะครับทีนี้นะครับ น้องก็ลองดูว่านะครับ มันจะเหลือตรงนี้นะครับให้น้องพิจารณาดูว่าถ้า16เนี่ย มันแปลว่ามันต้องซ้ำกันถึง4ตัว4ตัวเนี่ยต้องมาซ้ำในนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยตรงนี้แหละพี่ถึงบอกไงว่าให้น้องดูให้ดีว่า <laughs> นะครับให้น้องดูให้ดีว่านะครับว่ามันควรจะนะครับเนี่ยพี่พยายามจะให้น้องๆสังเกตให้ดีว่าอยู่ในห้องสอบจริงสมมุติว่ามันกริ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ หมดเวลาโอ้โหหมดเวลาโอ้โหแล้วปากกาเนี่ยภาพช้าเนี่ยปากการ่วงเลยนะ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องดูให้ดีว่าโอกาสที่น้องจะตอบถูกมีมากน้อยแค่ไหน จุดนี้คือจุดที่พี่ตุ๊กนำเสนอมาโดยตลอดนะครับ และพี่เน้นย้ำมาโดยตลอดว่าในเสี้ยววินาทีเนี่ยนะครับพี่อยากทำให้น้องทุกคนเนี่ย สามารถจะตอบได้นะ19เนี่ยมันถูกแน่ๆแล้วมันถูกแน่ๆแล้วก็เพราะว่านะ อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆหมายถึงสมาชิกเนี่ยพี่ขยี้ทิ้งได้หมดเลยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับใครเลยเนี่ย ภาวะเซตส่งเดชเลยเนี่ยของใครก็ตามเนี่ยต้องมีเซตว่างเป็นองค์ประกอบแล้วอย่างน้อยหนึ่ง แต่จริงๆพี่มองว่ามันก็19เนี่ยก็ไม่น่าจะตอบแล้วนะ น้องเห็นไหมนะครับ19เนี่ยก็ไม่น่าจะตอบนะ นั่นขนาดหมายความว่าพี่ไม่ได้สนใจสมาชิกในนี้เลยเนี่ยคุณจะเป็น power set อะไรก็เรื่องของคุณแต่คุณมีซ้ำกันแน่นอนหนึ่งตัว น้องเห็นไหมครับทีนี้พี่เปิดแล้วกันนะ นะครับทีนี้นะครับถ้า16เนี่ยมันก็เหมือนจะสุดโต่งเกินไปนิดนึงนะครับก็คือหมายความว่าใน4อันเนี้ยนะครับโทษทีนะ ใน4อันเนี้ยคุณมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ในแง่มุมของการที่ว่าถ้าเราจะหักตอบเนี่ย มันก็สุดโต่งเกินไปนะในความที่พี่ตุ๊กอยากให้น้องสังเกตดีว่า ข้อสอบเนี่ยอะไรก็ตามที่มันสุดโต่งมากเกินไปเนี่ยนะครับน้องสามารถจะตัดได้นะครับทั้งมากไปน้อยไปอะไรแบบนี้นะน้องเขาก็สังเกตตามให้ดีนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในความที่นะครับ ถ้าน้องสังเกตด้วยตาเปล่าน้องจะรู้ว่ามันก็จะมีจุดสังเกตอยู่อันหนึ่งนะครับที่มันมีความเป็นไปได้สูงสุดที่ถ้ามันจะซ้ำกันนะก็คือเซตว่างตัวนั้น เนี่ยเพราะว่าสมาชิกหนึ่งนั้นนะมันคือตัวนี้ และตัวนี้จุดขายของเขาก็คือปีกกาซ้อนซ้อนซ้อนกัน แต่พี่จะไม่อธิบายละเอียดหรอกเพราะว่ามีหลายสื่อเขาอธิบายไปเรียบร้อยแล้วแล้วพี่ไม่พูดประเด็นนั้น เพราะประเด็นของพี่คือพี่ต้องตัดเอาความซับซ้อนและความยุ่งยากนั้นออกในช่วงเวลาจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับพี่ตั้งข้อสังเกตให้น้องดูนิดนึงว่านะครับ ความสำคัญอยู่ตรงที่ความรีบร้อนและความรีบเร่งที่น้องต้องตอบในเวลาจำกัดอีกครั้งนะ เกมการแข่งขันเนี่ยมันไม่ใช่มีเวลาเหลือเฟือให้ทุกคนคิดและไตร่ตรอง ในแง่นั้นในแง่นี้ตรงนั้นและตรงนี้ วิเคราะห์อย่างนั้นนี้ความซับซ้อนเนี่ย จะดึงเวลาที่ใช้เนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆความซับซ้อนจะดึงเวลาที่ใช้ และหลายคนเนี่ยนะครับ ไม่ได้ มีโปรแกรมเรื่องพวกนั้นมา <laughs> พี่พูดงี้นะเพราะนั้นอันนั้นคือปัญหาอะไรเพราะนั้นพี่ถึงบอกไงถ้าจะช่วยน้องเร็วเนี่ย แปลว่ามันจะต้องอยู่ในภาวะที่ไม่ได้มีความซับซ้อนเกิดขึ้น ได้พื้นฐานบางอย่างนิดๆหน่อยๆแล้วตัดช้อยเสริม มองความเป็นไปได้ในทุกแง่มุม อันนี้จะช่วยทำให้ น้องๆเนี่ยนะครับได้คะแนนง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น16เนี่ยพี่มองว่ามันเป็นเรื่องสุดโต่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ19เนี่ยถูกแน่ๆแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนะมันก็เหลืออันเดียวที่น่าสงสัยมากที่สุด มันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องพวกนี้นะพี่บอกนะครับแต่ว่าพี่มองว่านะครับ ในช่องพี่ตุ๊กเนี่ยนะครับ พี่พูดตรงๆว่าพี่เน้นเรื่องการเดาแล้วกันเพราะพี่มองว่าการเดาเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นแน่นอนจะมากหรือจะน้อยในอีกเรื่องนึง ข้อนี้เป็นข้อสอบ A level ปีล่าสุดนะ โจทย์ให้มานะพี่เคยทำให้ดูไปแล้วนะครับใครที่มีข้อสอบนะน้องๆที่สอบปีแล้วนะครับน้องเปิดข้อสอบตามไปได้เลยนะครับทุกคนนะครับ เราเห็นว่าคราวนี้พี่ตุ๊กแจงมาให้น้องดูนะ แบบอันนี้นะครับเราไม่ได้ใช้สูตรอะไรนะพี่เขียนเลยนะครับแล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องๆส่วนใหญ่เนี่ย น้องๆม.4 เนี่ยก็เขียนได้หมดอ่ะ อันนี้คือถ้าในมุมของว่าเวลาไม่จำกัดนะดูนะให้ A มา หา power set A แล้วหา power set ซ้อนอีกทีอันนี้พี่ตุ๊กไล่เขียนให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับเนี่ยน้องดูเดนะพี่ไล่เขียนให้เต็มๆเลยนะครับคำถามก็คือ ถ้าเวลาไม่จำกัดจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหนะครับพี่จะบอกว่านะครับน้องไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับน้องไม่ได้ใช้ข้อสังเกต อะไรเลยน้องเขียนแบบใน ที่ทำการบ้านส่งคุณครูตามโรงเรียนทั่วๆไปได้เลย มันจบอยู่แล้วนะน้องดูดิครับ16ตัวนี่เหมือนวันนี้พี่ตุ๊กขยันจัดเลย เดี๋ยวพี่จะค่อยให้น้องดูนะ พี่เขียนมาให้ดูเต็มๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับเพราะถ้าเกิดหน้าตามันออกเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้ข้อสังเกตใดๆเลยมันเห็นคาลูกตาตรงนี้เลยแล้วจบตรงนี้เลยน้องเห็นไหม นี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยเราทำอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ปีกามันซ้อนกันหลายชั้นน้องดูดินะครับงั้นแปลว่าข้อจำกัดนี้เกิดขึ้นไม่ได้ในห้องสอบจริง ถูกต้องไหมล่ะครับมันไม่มีเวลาพอให้เขียนนะครับทีนี้น้องมาดูนะ เขาให้มาแบบนี้นะครับน้องดูนะ เขาจะหา2อันนี้ยูเนียนกันนะครับ ใช่ปะล่ะ เขาเอา2อันเนี้ย2เซตเนี้ยมายูเนียนกัน อันนึงมีสมาชิก4ตัวถูกต้องไหม อีกอันนึงมีสมาชิก16ตัวแต่น้องจะเห็นว่า2อันเนี้ยอันที่ซ้ำกันคืออันนี้นี่พี่โยงเลยนะ เนี่ย1นะที่ซ้ำกันนะและอันนี้2นี่ครับมันมีแค่นี้เอง เห็นปะล่ะนะครับ นี่ครับแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องจะเห็นว่านะครับพอเป็นอันอื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับจะเห็นว่า power set A เนี่ยนะครับมันมีทั้งหมด4ตัว ทีนี้เวลาเขียนเนี่ยหลายคนจะดูนะมันมีตัวที่มันคล้ายๆกันนะแต่มันไม่ใช่นะรู้ดีนะ มันจะมีตัวนี้นะทุกคนดูนะ เนี่ยมันจะมีตัวนี้นะ มันจะมีตัวนี้นะ ทุกคนดูดีนะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะถ้าดูดีนะ <laughs> เดี๋ยวหลายคนบอกว่าพี่เฮ้ย คือพี่จะบอกอย่างนี้ทุกคนครับ ต่อให้น้องเขียนเร็วจัดเลยนะน้องก็มีโอกาสน้องเห็นไหมล่ะว่า เวลารีบๆเนี่ยน้องเห็นไหมจุดแตกต่างคือตรงนี้มันมีปีกกา เห็นไหมครับเนี่ย เห็นป่ะมันมีปีกกาตรงรูท2แต่ตรงนั้นไม่มีนะน้องเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ไม่มีนะ เห็นยัง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลารีบๆเนี่ยนี่คือใจความสำคัญ คือพี่ไม่ได้มาบอกว่าให้ ข้อนี้มันยากหรือมันง่ายแต่อย่างใดนะครับมันมีบางอย่างพี่เล่าให้ฟังนี้ก่อน ที่ไม่เหมือนภาวะปกติ เวลาที่น้องไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันไม่ได้เอาแค่ได้กับไม่ได้นะครับถ้าเอาแค่ได้เนี่ยน้องดูสินี่คือความรู้พื้นฐานธรรมดาธรรมดาเลยนะ ในห้องเรียนเลยนะ น้องให้น้องๆม.4 มานั่งเขียนก็ทุกคนตอบได้หมดในประเทศไทยตอบได้หมด แต่ถ้ามันต้องจำกัดอยู่ในเวลา สอบแข่งขัน อันนี้แข่งได้นะครับเพราะว่าทุกคนใช้เวลาไม่เท่ากันแล้วครับ นี่ไงมันเป็นอย่างนี้น้องเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าให้มาเฉลยให้ดูมันนู่นนี่นั่นนะมันไม่ใช่หรอกมันแข่งกับเวลาอยู่